กราบสำบายดีสวัสดีครับทุกคน มื้อนี้เฮาอยู่ไสเนี่ยนี่นี่นี่เบิ่งดูนี่ อยู่บิ๊กซีมหาไชนะพี่น้องเนาะก็คือ ไปเปิดบัญชีธนาคารเนาะพี่น้องเนาะก็คือได้ใบรับรองจากนายจ้างเรียบร้อยแล้วเฮาก็เดินทางไปเนาะตอนนี้ก็เปิดแล้วเรียบร้อยแล้วได้แล้วเด้อทุกคนเด้อตอนนี้รอรถสิกลับมาเนาะก็คือตอนนี้ก็มาก็คือถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตเลยเนาะพี่น้องเนาะก็คือถ้าเบิ่งแล้วลายตาก็ขออภัยนะพี่น้องเนาะก็คือ ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วคือในถือในมือสีน้ำตาลนะก็เป็นกระดาษหนังสือเนาะพี่น้องเนาะก็คือ <laughs> เป็นเอกสารว่าง่ายๆซะเนาะพี่น้องเป็นเอกสารที่ไปเปิดบัญชีเนาะพี่น้องใบอนุญาตเฮ็ดงานเนาะ work permit อิหยังก็ว่าอันนี้ก็เป็นเลาะตลาดเนาะพี่น้องเนาะเลาะตลาดอิหยังเขาเอิ้นอันนี้เนาะตลาดสดมหาไชบ่ครับถ้าคือตลาดผิดก็ขออภัยเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะอันนี้จะเป็นกระปูเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นกระป๋อกกระปูเนาะมันจะเป็นกุ้งปลาหมึกอิหยังเนาะผู้ใดที่ต้องการของสดอิหยังเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถมาซื้อได้เด้อหลายแฮงเนาะพี่น้องราคาก็บ่แพงปานใดเนาะพี่น้องร้อยสองร้อยประมาณนี้เนาะผู้ใดอยากกินของสดหรือของแห้งอิหยังเกี่ยวกับอาหารทะเลเนาะสามารถมาได้เลยตลาดสดมหาไชบ่หรือว่าตลาดรถไฟบ่ใกล้ๆกับรถไฟเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เนาะตอนนี้ก็เลาะไปเรื่อยๆเนาะเลาะก็ถ่ายได้ส่ำนี้แหล้วนะพี่น้องเนาะก็คือแบบว่ามันยากนำเอกสารนำเนาะพี่น้องเนาะมือมันมันบ่คักว่าง่ายๆซะถ่ายได้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งแล้วมันบ่คักในตาในใจก็ขออภัยนะพี่น้องเนาะก็ขอบใจที่ทุกคนเบิ่งคลิปข้อยเนาะโอเคนี่จะเป็นของสดเนาะพี่น้องเนาะของสดของแห้งอิหยังก็ว่าไปเอ้ยของแห้งเนาะมันบ่แม่นของสดกินขออภัยดินี่เนาะปลาหมึกแห้งอิหยังผู้ใดที่อยากได้นะพี่น้องเนาะก็มาเอาในถุงละร้อยนะพี่น้องเนาะถุงละร้อยซื้อเมื่อกินผู้ใดมักกินปลาหมึกแห้งเนาะพี่น้องเนาะก็มาซื้อปลาแห้งของดองหมากไม้ส้มนี่เนาะมีหลายอย่างนะพี่น้องเนาะเบิ่งกุ้งก็สองร้อยปลายสามร้อยเนาะแล้วแต่สองร้อยหกสิบ สามร้อยอิหยังก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนี่อันนี้จะเป็นทางรถไฟนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาเลาะทางรถไฟก่อนเนาะอืมรถก็น่าจะกำลังสิออกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาติดจักรไว้อยู่ตอนนี้รถนี่น่าจะแล่นไปฮอดวงเวียนใหญ่นะพี่น้องเนาะจากมหาไชไปวงเวียนใหญ่อิหยังประมาณนี้บ่เนาะผู้ใดมีข้อมูลก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาบอกแหน่เนาะ นี่ เราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะขออภัยที่ตัดไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะข้อยสิถ่ายให้เห็นแต่น้อยเดียวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอันเขาเอิ้นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองบ่เนาะบรรยากาศดีแรงเนาะบ่อนนี้เนาะคือตอนนี้ก็ค่อย มาย่างเลาะเบิ่งตอนสี่ สี่โมงหรือสามโมงนี่แหละนะพี่น้องเนาะ นี่ คนก็กำลังมาเนาะคือน่าจะเป็นเหมาะสำหรับคนที่จะออกกำลังกายนะพี่น้องอันนี้น่าจะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะพี่น้องเนาะ เป็นแม่น้ำท่าจีนระหว่างข้ามไปฝั่งนั้นแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้มันจะมีเรือนะพี่น้องเนาะจักหน่อยเบิ่งเรือ มันสิออกนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเรือก่อนเนาะ นี่เราก็สิพาไปเบิ่งเรือใกล้ๆก่อนเนาะนี่คนก็กำลังขึ้นและสิเต็มเรือเลยน่าจะ ใกล้สิออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ โอ้ เรือตัวนั้นก็กำลังสิมาเนาะ ตัวนั้นมานะตัวนี้ก็น่าจะเมือเนาะ ตัวนั้นก็น่าจะกลับแล้วพี่น้องเนาะตัวนี้ตัวนั้นมาตัวนี้ไปเนาะ
มาแล้ว
เพราะว่าต้องมาจอดอยู่นี่ นี่เด้ กำลังสิออกแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วคนก็เริ่มมาหลายๆแล้ว ใกล้สิเต็มเรือแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาแล้วพี่น้องมาแล้วไปต่อตอนนี้ก็ เออแบบนี้เนาะ ข้อยยังบ่เคยนั่งจักเทื่อเนาะเรือนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะบ่รู้ว่าฝั่งนั้นมีหยังเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาบอกแหน่ว่าฝั่งนั้นมีหยังเนาะ ฝั่งนี้หั้นคือเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันมีตลาดแล้วก็มีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนาะ อยู่ทางนั้นน่ะบ่รู้ว่าสิมีหยังเนาะก็บ่เคยข้ามไปจักเทื่อนะ ถ่ายก็บ่ได้โดนนะพี่น้องเนาะก็คือ ไปเฮ็ดบัตรแล้วก็ไปถ่ายเลยเนาะตอนนี้ก็ได้เลยเด้อบัตรข้อยเด้อพี่น้องเด้อ แรงงานต่างด้าวก็เปิด บัญชีธนาคารได้แล้วแต่ขอใบรับรองจากนายจ้างเนาะพี่น้องเนาะใบรับรองจากนายจ้าง ก็บัตรประชาชนนายจ้างเนาะก็ได้เรียบร้อยสบายบ่ได้มีหยังเนาะ ข้อยจะเปิดเป็น ธนาคารกรุงไทยเนาะพี่น้องเนาะเฒ่าแก่แนะนำเพิ่นให้ไปเปิดแบบนั้นเนาะ นี่ก็ตอนคนขึ้นจากเรือเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นแบบนี้เลยเนาะ เอารถจักรขึ้น โอ้โหบันทึกรถจักรพร้อมนะพี่น้องเนาะบันทึกรถจักรแล้วก็ บันทึกคนนำ